โอเค สวัสดีครับ พบกับผม เอ็ม ในช่อง MHub V.4 เหมือนเดิมนะครับ อยู่ในเกม Tales of Gaia เช่นเดิมนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะครับ วันสองสามวันเนี้ยเข้ามาเล่นทีอย่างนี้เนาะ วันนี้ไม่ค่อยสบายครับ โอเค เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไปล่า บอสก่อนแล้วกัน แดนบอส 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 ไปแดนบอสก่อนเลย เหมือนเดิมนะครับ โอ้ตั้งแต่ วันนั้นได้ของดีมาก็ <laughs> ที่ว่ากดไอ้สุ่มกุญแจไปนะ เพื่อนๆก็มาคอมเมนต์กันนะ เพื่อนหลายคนยังเล่นกันอยู่เนี่ย หรือว่าเข้ามาดูคลิปเฉยๆครับ ถ้าเข้ามาดูคลิปเฉยๆก็ขอบคุณด้วยนะครับ แต่ดูจากทรงแล้วน่าจะเล่นกันอยู่แหละ แต่ไม่ค่อยได้เติมกัน ผมก็เหมือนกันนะครับ เล่นเรื่อยๆแต่ไม่ได้เติมครับ เล่นเรื่อยๆครับ เล่นเรื่อยๆ ฟาร์มของเรื่อยๆ จนกว่าจะได้นั่นแหละ สิ่งที่เราหวังนะครับ เฮ้ย กระเป๋าก็เต็ม ใครมีเกมอะไรแนะนำให้ผมเล่นบอกด้วยนะครับ จะได้ไปเล่นด้วย เริ่มเบื่อๆนะครับ ทำไมของมันเต็มอย่างนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ ทำงานเยอะด้วยช่วงเนี้ย นี่ไม่ได้นะครับไม่ได้ปีหงปีห้าไม่ได้ปรุงหรือปีสี่ห้าเขาเลยนะ อะไรกันครับเนี่ยมันจะ <laughs> มันจะไม่ได้จริงๆอะ ทำไมเขาไม่ได้ทำแบบ ปรับ drop มาสักคูณห้าอย่างนี้นะ อืม เอาจริงเกมมันเริ่มจืดๆแล้วมันน่าจะแบบ นะ ปรับ drop rate โหดไปเลยนะ สักคูณสามคูณสี่อย่างเงี้ย เอาจริงมันน่าจะมีกิจกรรม คูณของ drop บอสอะไรเงี้ย ผมคิดว่านะ บางทีก็เวลาเราฟาร์มเงี้ยแบบโอ้อะไรวะเนี่ยเกลือยังวะ โอเคเดี๋ยวไปล่าบอสธรรมดาครับบอสแผนที่ ไปครับโอโรจิครับตามคำแนะนำ ต้องได้สักคลิปแหละปีกมันต้องมาสักคลิปแหละ มันจะไม่มาเลยได้ไง นี่ตัวดีโอ้สิบสองใบเลยสบายสบาย ลองล่านะครับหกตัวหกตัวไงบ้าง <laughs> วันก่อนก็หกตัวก็เกินครับหกตัว อ๋อแปดก้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปสุ่มครับสุ่ม เผื่อได้โซแดงมาใครไปรู้ ว้าศูนย์ใจเล่นกันดีกว่าครับ เผื่อฟุกได้อีกเนาะใครจะไปรู้ <laughs> ถ้าได้อีกช่องนั้นโดน report ปุ๊บหน่อย สามดอกครับป้าย ป้าย ป้าย แม่ ไม่ได้อีกสักดอกวะ ถ้าใครไม่มีคอมเมนต์หนึ่งอันนี้เขาถามว่าผมเติมเท่าไหร่แล้วผม ไม่ได้เติมเลยนะครับ น่าจะสิ้นสุดประมาณสองสามพันแล้วประมาณนี้ แต่ไม่ได้เติมเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวก็เล่นแบบเล่นแบบเน้นสายฟรีครับเล่นไปเรื่อยๆครับ ตีคงตีของฟาร์มบอสไปเรื่อยครับ อะไรวะเนี่ยทำไมผมไม่ได้สองดาวเลยอะ เอาผมตีตัวนึงถ้าเกิดไม่ได้สองดาวผมไปตีบอสส่วนตัวละ ถ้าไม่ได้สองดาวผมไปบอสส่วนตัวแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันจะเกินกันไปแล้ววันเนี้ย โอ้โห ไม่มาจริงเหรอโอ้โหไม่มาจริงนะครับพอพอพอไม่ตีละ เกินกันไปแล้วไปอาบอสส่วนตัวครับ เดี๋ยวเราบอสส่วนตัวเสร็จเดี๋ยวเรามาซุมต้นไม้กันนะครับซุมต้นเกลือกัน ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับ โอเคนะครับ โอ้โห โอเคตัวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวไปซุมต้นไม้กันต่อครับ เอาให้สุดครับ ผ่านเงินเล่น โอเคนะครับ ให้ตายเถอะ จะเกลือหลายๆวันยังวะ โอเคครับประมาณนี้ครับลาบอสวันนี้ โอเคไปต้นไม้นะครับ ขอพรต้นไม้กัน โอ้ใครมันโทรมาตอนนี้ ขออภัยด้วยครับ อืมเอาอะไรดี อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคตัวนี้ อะไรอีกเอ่ย เอาตัวรีแล้วกันนะครับ เอาไปใช้ทำคลิป ก็ตัวโซ่โอเค ดอกแรกนะครับไปดูกันได้อะไร โอเคหินสิทธิ์เป็นเก้าก้อนแล้วครับอ่ะอีกก้อนหนึ่งขออีกก้อนหนึ่งแล้วกันพี่ อ๋อสงสัยว่าพี่ตัวเอาตัวรีทำไมคือตัวรีผมเอาไว้ทำคลิปนะครับ <laughs> เอาไว้ทำคลิปตอนล่าบอสเนาะ ไม่ต้องยืนรอบอส โอเคนะครับ เอานี่เธอสักก้อนหนึ่ง ขอหินสิทธิ์แล้วกันนะครับ ก้อนสุดท้าย ว้าว ว้าว ว้าวเอาเรื่องว่ะ ว้าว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  อันนี้มีแล้วมีแล้ว เอาอะไรดีเอ่ย เอาอะไรดีเอ่ยอ่ะเดี๋ยวทุกคนคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับให้ให้ผมอ่าเลือกอะไรดีนะครับ ผมมี มีแล้วอ่าตัวนี้มีแล้วนะครับตัวนี้สองอันนะสองอันมีแล้ว ไอ้สเก็ตบอร์ดเลเก้ยังไม่มีแล้วก็อะไรอีกอะ อะไรอีกนะ อ่ะมีเอามีอ่ะทั้งหมดสองอันนะครับอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีนะครับ อ่าเนี่ยเนี่ยสองอันสามอัน ปีกนี้มีแล้วโอเค อ่ะให้คนมาคอมเมนต์มาแล้วกันครับว่าให้เอาเลือกเอาดีนะครับว่าให้เลือกเอาประดับอะไรดีนะครับโอเค ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับก็เกลือให้ <laughs> เกลืออีกแล้วครับนะครับ มาเกลืออีกแล้วนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
จืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 กูจะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดดไม่มีแดดชีวิตกูแซดแต่กูไม่ได้แซดแต่ก็เพราะเพลงเราแต่กูมีพลังแต่ไม่มีกระตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปสักแดแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นไทยกันแทสเต็มไม่ให้เคสแตก